สวัสดีครับ คุณลูกค้าและท่านเจ้าของกิจการ งงแล้วสิครับ วันนี้ผมมายืนอยู่กับอุปกรณ์รถบรรทุก ผมทวีชาติลุยปิง หรือในที่วงการรถเขาเรียกกันว่าแท็ก รถบรรทุกเกรด เอ ถามว่าทำไมถึงเป็นเกรด เอ ไม่ใช่ว่าตัวดำซะเหนียงนะฮะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผมพูดนี่คือหมายถึงเรื่องการทำงาน แล้ววันนี้เนี่ยคุณลูกค้างงไหมฮะ ผมมายืนอยู่ข้างรถบรรทุกหกล้อขนาดกลาง เอฟ อาร์ อาร์ ซึ่งเป็นรถที่ขายดีที่สุด และนี่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นี่ก็คืออุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าเครนนะครับผมอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยคุณคุณลูกค้าทราบกันดีอยู่แล้วว่า เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการทำงานได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างการเคลื่อนย้ายสิ่งของอะไรต่างๆ แต่วันนี้เนี่ยผมมายืนคู่กับเครนนะขนาดสามตันสี่ท่อนนะครับ เป็นรุ่นโทราโด รุ่น แซด อี สามร้อย นะครับ ตัวนี้ความพิเศษก็คือซ่อมแซมง่ายนะครับผมการใช้งานคงทนทนทานนะครับ และที่สำคัญก็เวลาจากไฟแนนซ์ไฟแนนซ์ก็จะชอบนะครับเพราะเป็นเครนใหม่ แต่ถ้าเป็นเครนเก่าเราก็มีจำหน่ายนะฮะไม่ใช่ว่าจะมีแต่เครนใหม่อย่างเดียวเพราะราคามันสูง ดังนี้ฝีมือช่างคนไทยเราก็ทำ ปรับปรุงซ่อมแซมเครนได้ตามมาตรฐานนะครับ การใช้งานและเวลาจดทะเบียนแล้วก็ผ่านขนส่งด้วยนะครับผมเครนวันนี้รถคันนี้ตัวนี้ผมมาเนี่ยในเวทราคาที่ผมบอกเลยว่าไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับ ส่วนราคาเดี๋ยวเราจะเจาะลึกให้อีกทีหนึ่งแต่วันนี้ที่ผมมานำเสนอคงไม่ต้องอธิบายเรื่องการทำงานสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากพื้นที่ด้วยอากาศฝนตกอีก และคันนี้ผมจะส่งมอบลูกค้าแล้ว อะไรที่จะเคลื่อนย้ายเนี่ยก็จะไม่อยากจะโชว์อะไรให้มันมากนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาให้เห็นว่า มีคนถามกันมาเยอะ คำถามที่เรารับอยู่มันเสมอเนี่ย แล้ววันนี้ผมจะมาขายให้ นั่นก็คือว่ารถ เคน และกระบะ รวมกันเนี่ยดาวเท่าไหร่ ใช้เงินออกรถเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ทำยังไงถึงจะผ่าน ดาวต่ำกว่านี้ได้ไหม หรือว่าไม่ดาวเลย หรือจะออกรถเป็นเป็นเงินฟรี ไอ้อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้วันนี้เลยว่า เบื้องต้นเนี่ยรถกระบะคันนี้นะฮะพร้อมกับเครนเนี่ย ผมจัดให้ลูกค้าท่านนี้นะครับ ดาวที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ำนะครับ ดาวที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวรถตัวกระบะตัวเครนเอามารวมกันเป็น total และคูณด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าออกรถใช้เงิน ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อนที่ สี่สิบแปด งวดนะครับ หรือจะลูกค้าจะเอา หกสิบ งวดก็ได้ แต่ทีนี้มันมีแกปว่าเอ๊ะทำไมจำนวนผ่อนเนี่ยมันเกี่ยวกันไหมเกี่ยวนะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้าใช้จำนวนผ่อนที่นาน เงื่อนไขการพิจารณาสินเชื่อก็จะยิ่งเข้มข้น ผมกราบเรียนอย่างนี้รถถ้าเราออกไปได้นะครับ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่จะได้ใช้งานใช้การทำมาหากิน เพราะฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นคันนี้ก็คือผมทำให้ลูกค้าดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนที่ สี่สิบแปด งวด ส่วนเรื่องราคาและค่าผ่อนเนี่ยผมขออุบไว้ก่อน แต่ผมจะบอกเปิดเผยไม่ได้เพราะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของคุณลูกค้านะครับ เอาไว้ถ้าอยากรู้ว่าผมทำอย่างไรเนี่ยติดต่อโทรเข้ามา ที่ผมทวีชาติ ผมมีทีมงาน ดูหน้าตาและอายุเยอะแล้วมีลูกน้องคอยบริการเฮียๆทั้งหลายไม่มากก็น้อยนะครับสุดท้ายนี้เดี๋ยวผมให้มาดูนี่ก่อน เราใช้รถ เอฟ อาร์ อาร์ รุ่นหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ทีนี้มีคนถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ใช้สองร้อยสิบเหรอกำลังเครื่องยนต์เนี่ย ผมกราบเรียนอย่างนี้ฮะเนื่องจากเวทของลูกค้าเนี่ยครับตัวนี้เนี่ย เดินทางไม่ไกลและสองจะไม่ได้เน้นบรรทุก จะเน้นการใช้เครนซะมากกว่าเพราะนั้นกำลังแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบก็เพียงพอเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ซื้อกับคนรู้จริงซื้อกับคนที่ผ่านการอบรมมีความรู้ความสามารถ ถ้าเป็นเซลล์ท่านอื่นอาจจะไปแนะนำสองร้อยสิบคุณลูกค้าก็จะเสียเปรียบ ต่างกันหลายบาทนะฮะสองรุ่นนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าวิ่งใช้งานหนักหรือเป็นรถรับจ้างที่ต้องทำงานขนสินค้าจากเหนือไปใต้หรือว่าใช้เวทของเครนเนี่ยเราก็จะนำนำเป็นตัวสองร้อยสิบนะครับ และปัจจุบันนี้เนี่ย ถามว่าทำไมอีซูซุเหมาะกับการใช้เครนเพราะเวลาเราตั้งรถจอดไว้ stand นะฮะเราใช้ในรอบของเกียร์ว่างเนี่ย เครื่องยนต์ของอีซูซุจะให้กำลังแรงม้าหนึ่งร้อยเก้าสิบที่รอบต่ำคือ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ เพราะงั้นเนี่ยคุณลูกค้าสามารถใช้รอบเดินเบาที่ต่ำแต่ได้แรงม้าที่สูงสุด ก็ตอบโจทย์เห็นไหมครับผมอย่างที่ผมบอก และสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็คงจะไม่ท้ายสุดแล้วครับ <laughs> ก็มาเรียนกับคุณลูกค้าอีกทีนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เครนใหม่เครนเก่า ผมก็มีบริการ ลองมาคุยกันดูก่อน ว่าท่านลูกค้ามีอยู่เท่าไหร่ นะฮะหรือท่านใดอยากจะได้รถไปรับจ้างช่วงนี้เคลื่อนย้ายโรงงานเคลื่อนย้ายสินค้า มีคันนี้แล้วก็ใช้งานสะดวกสบายรับจ้างทั่วประเทศ ติดต่อมาสิครับเดี๋ยวผมหางานให้ ผมหาไฟแนนซ์รองรับให้ ท่านมีเงินเท่าไหร่ท่านบอกมา แต่จะให้ผมระบุไปเลยเนี่ย ท่านจะเสียเปรียบนะ <laughs> ถ้ายังไง จบกันวันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคุณลูกค้า ติดตามอะไรหรือส่งคอมเมนต์อะไร เดี๋ยวว่ากันโอเคขอบคุณครับ